ในอดีตที่ผ่านมา สาเหตุแห่งความยากจนของเกษตรกรประการหนึ่งคือ การที่ไม่มีองค์กร การแก้ไขปัญหาเป็นของเกษตรกร เพื่อเกษตรกร โดยเกษตรกรอย่างแท้จริง จนกระทั่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ปี 2550 ได้กำหนดให้รัฐดำเนินการรักษาผลประโยชน์แก่เกษตรกร และส่งเสริมให้เกษตรกรได้รับผลตอบแทนสูงสุด จึงเป็นที่มาของพระราชบัญญัติสภาเกษตรกรแห่งชาติ พุทธศักราช 2553 ในปี พ.ศ. 2554 สภาเกษตรกรแห่งชาติทำหน้าที่วาระแรกโดยการนำของนายประภัสปัญญาชาติรักษ์ ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ นายอภิศักดิ์อังคสิทธิ์ รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่ 1 นายสิทธิพรจริยพงศ์ รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติคนที่ 2 สภาเกษตรกรแห่งชาติได้สร้างคุณูปการต่อภาคการเกษตรไทย ด้วยการทำงานเพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาและสร้างแนวทางใหม่ที่ดีให้กับเกษตรกรทั่วประเทศ ช่วงภาวะโควิด -19 ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรขายผลผลิตในรูปแบบออนไลน์และออฟไลน์ทั่วประเทศ เพื่อเชื่อมโยงขยายตลาดสินค้าเกษตรสู่ต่างประเทศ ด้านกฎหมาย สภาเกษตรกรแห่งชาติเข้าไปมีส่วนร่วมผลักดันกฎหมายที่เกี่ยวข้อง และมีผลกระทบต่อเกษตรกร โดยมีการเสนอร่างพรบ 1. การจัดสวัสดิการเกษตรกร 2. สถาบันพัฒนาระบบเกษตรกรรมยั่งยืน 3. สิทธิชุมชนในการจัดการที่ดิน 4. ภาษีที่ดินอัตราก้าวหน้า 5. ธนาคารที่ดิน 6. กองทุนยุติธรรม 7. การยางแห่งประเทศไทย ด้านบูรณาการ จัดทำแผนพัฒนาเกษตรกรรมระดับตำบล และทำงานร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหาเกษตรกรแบบมีส่วนร่วม ด้านการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร ทั้งพืช ปศุสัตว์ ประมง และด้านอื่นๆ อีกมากมาย 12 ปีแห่งความท้าทายที่ผ่านมา นับว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะสานงานต่อหรือก่องานใหม่ ต่อจากนี้ไป สภาเกษตรกรแห่งชาติต้องเปลี่ยนหรือปรับเพื่อให้หลุดกับดักและขยับสู่ความเข้มแข็ง โดยการรักษาผลประโยชน์และคุ้มครองสิทธิ์ เพื่อให้สภาเกษตรกรเป็นของเกษตรกร เพื่อเกษตรกร โดยเกษตรกรอย่างแท้จริงและยั่งยืนสืบไป และนี่คือคุณูปการที่ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ รองประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติ พร้อมด้วยเหล่าสมาชิกสภาเกษตรกรแห่งชาติชุดแรก สร้างต้นทุนไว้สำหรับภาคเกษตรกรไทย เพื่อเกษตรกรไทยที่สมควรได้รับเสียงปรบมือและชื่นชมเป็นอย่างยิ่งณโอกาสนี้